ได้แล้ว
เร็วๆให้เวลา2 นาทีเริ่ม10 9 8 7 6
ไอ้บ้า อันนี้ปอปลานะ
5 4 3 2เร็วๆ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมด เวลาอ่ะ
ละ ล่ามท่านเป็น
มา หอมาโอดอหมดตืดวอเอเวตืดลอ อา
นั่นแหละ
ลาไปมาตรวจกัน โอ้ยเขาตรวจเองมา ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยค่ะพี่ตรวจเอง
ไอ้ชลละครใหญ่ไม่ดี ตรวจเอง ใหญ่ ตรวจเลยนี่แต่นิดเดียว เพราะรีบเกินไปเรื่องนี้ ที่สามที่สี่ที่นี่ที่นี่ ไอ้ชลละครสายบัณฑิตนี่ก็ลายเซ็นพิมพ์จริงเหรอ
บายบาย